ครับมาดูข้อสิบห้าต่อเลยครับ ในการทอดลูกเต๋าเที่ยงตรงหนึ่งลูกสี่ครั้งความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าจะขึ้นหน้าแตกต่างกันเพียงสองหน้าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ข้อกอไก่เก้าสิบส่วนหกกำลังสี่ ข้อขอไข่หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนหกกำลังสี่ ข้อคอควายสองร้อยสิบส่วนหกยกกำลังสี่และข้ององูสองร้อยสี่สิบส่วนหกยกกำลังสี่นะครับ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับ มาดูกันเลยครับ ข้อนี้ไม่ยากนะครับ คือโจทย์ต้องการอะไรครับโจทย์ คือปกติเวลาเราทอดลูกเต๋าเที่ยงตรงหนึ่งครั้งนี่โอกาสการเกิดจะเกิดขึ้นได้กี่หน้าครับลูกเต๋ามีหกด้านก็มีหกหน้าใช่ครับเลขหนึ่งถึงเลขหก แต่แตกต่างกันเพียงสองหน้าจะแปลว่าอะไร ก็ต้องแปลว่า ถ้าแตกต่างกันเพียงสองหน้าแสดงว่าต้องเหมือนสามแล้วก็ต่างหนึ่งใช่ไหมครับ ก็คือ ถ้าสมมุติว่ามันออกมาเป็นสองกรณีสองหน้านี่มันอาจจะเป็นได้อะไรครับทอยสองครั้งทอยสี่ครั้งและสองครั้งหน้าหนึ่งอีกสองครั้งอีกหน้าหนึ่งหรือสามครั้งหน้าหนึ่งกับอีกหนึ่งครั้งอีกหน้าหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นกรณีที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมด ใช่ไหมครับเราก็มาลองดูกันเลยนะครับ มาดูแนวคิดกัน แล้ววิธี ที่จะทอดลูกเต๋าเที่ยงตรง เท่ากับอะไรครับตรงนี้ ลูกเต๋าลูกแรกโอกาสการเกิดก็มีหกหน้านะครับ ลูกที่สองก็มีหกหน้า ครั้งที่สามก็มีหกหน้าครั้งที่สี่ก็ขึ้นได้หกหน้า เพราะฉะนั้นจะเกิดมาเป็นเท่าไหร่ครับหกกำลังสี่ ซึ่งออกมาเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก นะครับ ตอนนี้ก็ติดกับตัวนี้ไว้ดีกว่าเพราะว่าดูจากส่วนของคำตอบแล้วเขาไม่ไม่กระจายออกมาเลยนะครับข้อนี้ คราวนี้มาดูเหตุการณ์กันนะครับ ก็จะมีเหตุการณ์ ที่ลูกเต๋า จะขึ้นหน้าแตกต่างกัน เพียงสองหน้า มีสองกรณีใช่ไหมครับ คืออะไร มาดูแยกกรณีกันเลยนะครับ เอากรณีที่หนึ่งก่อนแล้วกัน ตรงนี้ กรณีที่หนึ่งก็คือ เวลาน้องทอยลูกเต๋าสี่ครั้งเนี่ย ถ้าจะเหมือนกันสองครั้งเนี่ยพี่มาดูกรณีที่หนึ่งคือให้มัน ขึ้นขึ้นหน้าหน้าที่เราเหมือนกับฟิกไว้หน้าหนึ่งอ่ะขึ้นสามครั้งอีกหน้าหนึ่งเป็นหน้าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หน้าเดิมก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันสองครั้งแล้วใช่ไหมครับ แต่เราอย่าลืมว่า เราจะได้หน้าที่มันต่างกับอีกสามหน้าที่เหลือนี่ ครั้งที่เท่าไหร่อันนั้นก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่า มีหนึ่งหน้าที่ลูกเต๋า และอีกหนึ่งหน้าก็ที่ลูกเต๋าขึ้น อีกหนึ่งหน้าลูกเต๋าขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ พอเราจะได้ว่าจำนวน จำนวนวิธีในกรณีนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะเท่ากับเลือกก่อนใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ก็เลือกอีกอันหนึ่ง คราวนี้สามกับหนึ่งนี่จะให้หนึ่งอยู่ตรงครั้งที่เท่าไหร่ก็ต้องมีเท่านี้ ใช่ไหมครับก็คือหนึ่งนี่จะเลือก อันนี้ต้องออกมาเป็นสี่อยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะเลือกว่า ให้หน้าที่แตกต่างกับสามหน้าที่เหลือเกิดขึ้นครั้งแรกหรือครั้งที่สองหรือครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่นี้ต้องออกมาเป็นสี่อยู่แล้วแล้วตัวแรกก็เลือกได้หกหน้าตัวที่สองก็เหลือได้ห้าหน้าใช่ไหมครับ หกคูณห้าคูณสี่ออกมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมครับตรงนี้ คราวนี้มาดูกรณีที่สอง กรณีที่สองคืออะไร เราก็ให้มันขึ้นสองครั้งให้มันขึ้นสองครั้งใช่ไหมครับ หน้าหนึ่ง และอีกหน้าหนึ่งกี่ครั้ง อีกหน้าหนึ่งก็ให้ขึ้นอีกสองครั้งใช่ไหมครับ ก็คือมี มีหนึ่งหน้าที่ลูกเต๋า ที่ลูกเต๋าขึ้นน่ะสองครั้ง และอีกหน้าที่ลูกเต๋า ขึ้นสองครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้จะมีจำนวนทั้งหมดกี่วิธีครับ ก็หกเลือกสองใช่ไหมครับ คราวนี้อันนี้คืออะไรเรียกว่าครั้งสองกับสองจะไปอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ ก็ได้เป็นอะไรครับตรงนี้ หกเลือกสองก็มาเป็น หกห้าสามสิบออกมาเป็นสิบห้าคูณกับ สิบห้าคูณกับหกใช่ไหมครับ ก็เท่าเก้าสิบ วิธีนะครับ เพราะได้ว่ารวมสองวิธี ได้เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบบวกเก้าสิบเท่ากับสองร้อยสิบใช่ไหม แล้ว probability คืออะไรครับ ก็เท่ากับ เอ็น เอ ส่วน เอ็น เอส ใช่ไหมครับ ก็ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับตรงนี้ จำนวนวิธีที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดคือหกกำลังสี่ใช่ไหมครับหรือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก แต่อันนี้มีแค่สองร้อยสิบที่ตามเงื่อนไขก็ตอบสองร้อยสิบส่วนหกกำลังสี่นะครับข้อนี้ มันก็จะตอบข้อ คอควายของเราตรงนี้นะครับ มาสรุปอีกทีหนึ่ง โจทย์ต้องการให้มันเกิดหน้าที่แตกต่างกันสองครั้งแค่นั้นในการโยนทั้งหมดสี่ครั้งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูก่อนว่า จะเกิดหน้าที่ต่างกันนะจำนวนครั้งจะเป็นยังไงนะครับถ้าสมมุติว่าเกิดหน้าที่เหมือนกันสามครั้ง อีกอันนึงก็เป็นครั้งเดียวทำให้มีต่างกันสองหน้าแล้วแต่อันนึงเป็นสามอันนึงเป็นหนึ่ง แล้วคราวนี้อีกกรณีนึงก็หนึ่งอันนึงเป็นสองอันนึงเป็นสองใช่ไหมครับ ก็มาแบ่งออกกรณีแรกคือมีหน้า หนึ่งหน้าที่ลูกเต๋าขึ้นสามครั้งและอีกหนึ่งหน้าที่ลูกเต๋าขึ้นหนึ่งครั้งแต่ไม่ใช่แค่นี้แล้วเสร็จน้องต้องสลับครั้งด้วยว่าหน้าที่ต่างจากสามครั้งที่เหลือนี่ขึ้นขึ้นตรงไหน ขึ้นครั้งที่เท่าไหร่อาจจะครั้งขึ้นครั้งที่หนึ่งได้สองได้สามได้สี่ได้อันนี้ก็จะออกมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวิธีนะครับ อีกอันหนึ่งก็เหมือนกันให้สองครั้งหน้าเหมือนอีกสองครั้งหน้าหน้าต่างจากสองครั้งแรกแต่ก็เหมือนกันในสองครั้ง อันนี้สลับกันได้ทั้งหมดกี่วิธีได้เก้าสิบรวมกันได้สองร้อยสิบ แต่จำนวนการโยนทั้งหมดแต่ละครั้งก็ขึ้นโอกาสได้หกหน้าก็หกกำลังสี่เพราะอันนี้ก็เลยเป็นตอบสองร้อยสิบส่วนหกกำลังสี่นะครับข้อนี้ก็จะตรงกับข้อคอควายลองไปดูอีกทีนะครับ